พายุครับว่าน้ำถอดมงคลให้กับทางฝั่งเจ้าน้ำเงินนะ ยกที่หนึ่งครับ ไปกลับที่7,000หนักแรง คู่นี้บนมวยใหญ่เวทใหญ่ๆขึ้นมาแล้ว แล้วก็เดิมพันเยอะด้วย เจ้ากุหลาบขาวในจอมพลิกล็อกนะ ดูสิว่าวันนี้ จะทาบรัศมีรุ่นพี่ได้ไหม ขึ้นชั้นมาเจอกับเจ้า น้ำเงินนะเจ้ามงคลทรัพย์
เก๋าเลยท่านเก๋าเลย
ต่อยมาตั้งแต่เวทเล็กๆครับมงคลทรัพย์
กล้าชกเลยกล้าเล่นเลย
เริ่มดีวันดีคืนการฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงถึงเนี่ย นี่จะให้รุ่นน้องถ้าบอกว่าอายุนี่ก็ถือว่าไม่ห่างกันแต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยคือการชกมวยนะ ฝั่งแดงนี่ มีความตั้งอกตั้งใจขยันซ้อม ก็เลยมีโอกาสเจอรุ่นพี่อย่างเจ้ามงคลทรัพย์ ดูสิว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้มีชัยก็ต้องดูแล้ว ไปกลับที่7,000เอาถีบซ้ายเนี่ย ดูรูปร่างเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมายครับ
และนั่นแหละดี นั่นแหละเยี่ยม ผมแบ่งคนไปเหรอ
เจ้ามงคลทรัพย์ในน้ำเงินฝั่งแดงในกุหลาบขาว
500ผมแบ่งไปกินไปเลยผมก็เหลือ300
ค่อยๆใส่เท้าเข้าหานี่ขวาเจอขวาแล้ว
เลือกเอาเลือกเอา
ขยับเข้าหาก่อนทางด้านกุหลาบขาว วันนี้ใส่สีเสื้อสิเจปราณีครับ
นั่นแหละ
เจปราณีก็คือแม่ย่านางของค่ายสนธยาครับค่ายอาจารย์สนธยาแก้วอาสา
เจ็บอ่ะ
แม่อ้าวเนี่ยกระแทกขวาไปทีหนึ่งเลยเจ้ามงคลทรัพย์
ตาดี กล้าออกเลยอย่างนั้นแหละ เก็บไปดิเก็บไปดิ โอ้เสียตาดิ
นี่เพียงยกที่หนึ่งนะครับยังอ่านเชิงดูใจครับ แดงนี่กุหลาบขาวนี่ลูกศิษย์ของโปรโมเตอร์ครับอาจารย์สนธยาแก้วอาสาครับ ซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สนธยามีทั้งอาจารย์สนธยาเจี๊ยบปราณี
เสียตา
ผู้ปั้มผู้ซ้อมในเจ้า
ปิดไฟตัวนั้นด้วยขออนุญาตอาจารย์ลุงนักมวยมันแยงตานักมวย เพราะว่าแต่ตานักมวยและตาโคสมตึบเลยเลย
เรียบร้อย
เสร็จเลย
ถ้าเขาตากรรมการยังไข่ได้ก็ได้คะแนน
เขาตากรรมการในนี่คะแนนเขาตาโคสมมัวเลยแหละ
ใกล้ออกใกล้ใกล้ออก
เอาแล้วลูกหนักๆของเจ้ากุหลาบขาวนี่
อย่าตกใจดิ
ส่งสัญญาณหมดยกที่หนึ่งครับเอาเสียพี่ใดแล้วว่าคู่สมลูกชาย
ใกล้ๆทันใกล้ๆ
ยกสองอาจารย์รุ่ง7,000กุหลาบขาวมงคลทรัพย์
7,000เนี่ยต้องออกแล้วครับอาวุธยกนี้ครับ อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับเสียงดังฟังชัดครับ
ออกอย่าเขา
190,000วพศรีสะเกษ
อย่าเขาได้ใจครับ
หรือว่าเขยวังหินครับ
ใกล้ๆดิยืนใกล้ๆออกอาวุธบ้างดิ
เซียนบั้งไฟเนี่ยรู้ดีครับ
เสียงรถไฟในนามเขยวังหิน
โพโศกรุ่งภูทรก็ไปหมดสร้อยหมดแหวนกับเขยวังหินนี่แหละ
ปีหน้าค่อยว่ากันทำไม ปีนี้หมดปีหน้าค่อยเอาคืน
ใกล้ดิเวลาเตะอาวุธยืนใกล้ดิยืนใกล้ดิยืนมวยนั่น
เจ้า กุหลาบขาวนี่ท่าทีนี่เยื่อยวนกวนโอ้อยู่เหมือนกันนะไม่กลัว
ส่วนจาเตนายกล้านนี่บวกว่าบวกเยอะครับ
ใกล้ชกมวยกลัวเตะกลัวใกล้ ไม่ต้องถอย
ฤดูกาลนี้บวกเยอะ
ไม่ต้องถอยเลยยืนใกล้เลยอีกแล้ว
จะเป็นรุ่นพี่ผมไม่สนแล้วชื่อฉันเอาไว้วางของแล้วไม่เรียกไว้วางของผมกุหลาบขาว ตั้งใจสอนสยามหัวใจมาเกินร้อย
ไม่ต้องถอยเลยยืนใกล้เลย
จาเตว่าบวกคุ้ยนอนเขานี่แหละบวกเยอะ
ยืนใกล้เข้าไป ยืนเข้าไปยืนเข้าไปยืนเข้าไป
ไม่ยังจ้องกันครับ
ทำได้ทำออกได้ออกครับ
แม่ เตะขวามาตามด้วยหมัดครับ
ยืนเข้ามายืนเข้ามาเรื่อยๆ
มงคลทรัพย์
ยืนเข้ามาเรื่อย
เข้าจะได้พยายาม
เบียดมาเบียดมา
หักไม่ลงครับกุหลาบขาวขวาง
เบียดดิทันเบียดดิ
งัดด้วยศอกครับ
เดินเดินเดิน
ลงจนได้ครับกุหลาบขาว
ยืนออกมาดิเวลาตื่น ใกล้ๆยืนเข้าไปใกล้ๆยืนเข้าไปไม่ต้องถอย ยืนเข้าไป
อนาคตไกลๆนี่
ยืนเข้าไปยืนเข้าไป
ดูว่าใครจะ ดีกว่ากันครับตอนนี้ยังอยู่ในยกที่สองอยู่
ใกล้ใกล้เดิน
เกมก็ยังชักโอ้แน่เอา เข้าไปล็อกแล้วหมุนเลยมงคลทรัพย์ใครจะตีก่อนพลิกมากุหลาบขาว ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจนเอาขวาขวาเอาตียังไม่ได้ต้องแยกครับอย่างนี้
เวทีมวยมาตรฐานครับเวทีมวย
อย่าถอย
ติชัยครับแฟนๆโปรโมเตอร์สนใจครับ โอ้ยมาคือด้วยหมัดครับมงคลทรัพย์เอาศอก
เอี่ยงมันมา
เอา7,000อยู่ฝั่งไหนครับอยู่เบญจลักษ์หรือว่าจะไปพยุ
เดินไปทางเดินไป
เสือใหญ่มาแล้วครับเสือใหญ่ดินแดงยิมมาแล้ว
เดินไปเดินไป เดินเข้าไปยืนเข้าไป
แข้งมา เด้งขวามงคลทรัพย์แม่โตวันโตคืนครับ ลูกศิษย์ของช่างผาหม้อน้ำอลงกรมีศรีหรือว่าเจ้าโชคดี
ขวางดิมวยนี่ขวางเขาดิ
ทีมงานชุดใหญ่ครับ หมดยกที่สองนะครับ
คู่ต่อไปครับขอแจ้งให้ทราบเป็นหน้าที่ของ ทางฝั่ง
เฮ้ย อะไรของมึงไว้ทัน ไป เดินไปดิไม่ต้องถอย เต้นเดินไป เดินไป เดินเดินมาเดินใกล้ เดินใกล้เดินใกล้เดินอยู่ทำไม เดิน
ไม่ต้องหยุด
ขวาง เตะ
ขวางไว้ขวางไว้
ขวางเตะ แล้วไม่เตะ เดินมาเดินมาเดินมา
เดินเลยเดินเลย
เดินไป
ยกที่3ครับกุหลาบขาวสเก็ตมาดี
เตะ
มงคลทรัพย์ไม่เร่งใช่ไหมยก3นะ
เดินไปเดินไปเดินไป
ทีนี้ต้องทำให้ กองเชียร์ทางฝั่งกุหลาบขาวนี่ต้องเชียร์ให้ออกแล้ว มงคลทรัพย์อ้าวดู เอาดูที่ว่าจะทำได้ไหมมงคลทรัพย์ล็อก
เตะขวางดิ
ตีเข่าขวา กุหลาบขาวโต้คืนด้วยขวาแล้วพลิกกลับมายังไม่ลง
ขวางไว้ขวางไว้
มงคลทรัพย์เอาล็อกแล้วล็อกแล้วมงคลทรัพย์ตีก่อน เอาคนละทีพลิกมามงคลทรัพย์แทงซ้าย แยกแยกแยก
เดินดิเดิน เดิน
เอาไปจับใจมงคลทรัพย์ตีเข้าขวา ล็อก ไม่ปล่อยให้อยู่ห่างเลยนะมงคลทรัพย์
เตะ เดินเร็วเดินเร็ว
ถึงตัวตลอดนะ
เดินเร็วเดินเร็ว
ดีดี
เตะ
เอาแลกกันแล้วครับ
เดิน
นายแทงขวามากุหลาบขาว
เตะ เตะหมุนออกมาเตะ
ขวาคืนมงคลทรัพย์ขวาพยายามหัก หักยังไม่ลงครับ แทงขวาได้ทีนึงขวางครับมงคลทรัพย์เล่นซ้าย
เดินเร็ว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 
ยกสามต้องเดือดแล้วครับเกมนี้ครับโอ้ยกับมัด
เตะ เตะ
ขวาเท
เดินเร็วเร็วเดินเร็ว
ขวามา เทกับมงคลทรัพย์
มึงรับทำไมคนไม่ยืน
เอา ใช้ลงใจตรงครับ
เดินเร็ว
พยายามตั้งกำแพงครับกุหลาบขาวเอา
เตะ
เข่าล็อกไปเรื่อยครับมงคลทรัพย์
มึงจะก้มทำไมยืนดิ เดินไป
เดินเลย
เตะ
ครูบอยสั่งให้มงคลทรัพย์นี่ติดตัวตลอดถึงตัวตลอดนะ
เตะ เดิน
เอา ตีกันเฉียงออกไปทางกุหลาบขาว
เตะ เตะ
เดินออกข้างดิ เดินเดิน
เตะ
เอา ขึ้นมาขึ้นศอกครับ
ก้มทำ
ยกสามครึ่งทาง หักอีกแล้วครับมงคลทรัพย์แข็งแรงครับ
เดินไปเร็ว เดินไปเร็ว
อย่าหมดอย่าเหี่ยวนะกุหลาบขาว
เตะ
เอาคอนแทง แทงไหม
เตะ
ไอ้
เตะ
ขวามา
เตะ
จะล็อกทำไม
ดูอวบๆครับมงคลทรัพย์
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว เดินเลยเดินเลย เขาหมดแล้วเลยเขาหมดแล้ว
หมดยกที่
ใกล้เยอะแต่เอาแต่
เดินไปตีน ตีนไปก่อน
ยกที่สี่ครับยกที่สี่
เตะ ตีนไปก่อน
เดินเข้าไปก่อนเดินเตะไม่ต้องถอย
ใกล้ๆดิ
เดินนะกุหลาบขาว เอาใจเสียงเชียร์เราเจ้าถิ่น
เตะ เตะ เตะเตะ
ทางเจ้า
เตะ
มงคลทรัพย์ที่ว่า
เตะ
แต่ว่าวันนี้นี่
แบบนี้แหละ
ถึงตัวตลอดครับ
เดินเข้าไปท่านเดินเข้าไป
เดินเข้าไปเตะเดินเข้าไปเตะเดินเข้าไปเตะ
เร็วเร็วเร็วเดินตีนเข้าไปก่อนเร็วใกล้ๆดิใกล้ๆ
นี่ถึงตัวตลอดไม่อยู่ห่าง
ตีไปก่อนตีไปก่อน
เดิน
เตะ
แข้งขวาของมงคลทรัพย์ กุหลาบขาวจับล็อกขวาแล้วแทงตีเข่าขวา
เตะ เตะ
ซ้ายของมงคลทรัพย์ขวาของกุหลาบขาวเอา
เตะ เตะ
มงคลทรัพย์ตีเข่าซ้าย
เตะ
ซ้าย
ยกสี่ก็เอาขวาไปซ้ายคืน
ยกแรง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 
ซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงคาครับมงคลทรัพย์ครับ
เดิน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 ตีไปก่อนเดินตีไปก่อนเดินเตะไปก่อนเดินเตะไปก่อนเร็ว
สั้นขาครับ
เดินเตะไปก่อนเดินเตะไปก่อนเร็ว
ส่วนฝั่งแดงมีเจ้าสถานฟ้าศิษย์สนธยาครับเพื่อนร่วมค่าย
วางใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ไปแจ้ง
ถีบมาแข้งไป
เตะ
ขวางเสียบมากุหลาบขาวมงคลทรัพย์ไม่สนครับทน
เตะ เตะ
มาเต้นหัก
เตะ
เสียบซ้ายเอาขวามา
เตะ
ขวามากุหลาบขาวซ้ายมงคลทรัพย์
เตะ เดินตีก่อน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 
เดินเดินเลย
เดินตีก่อนเร็ว เตะ เดินใกล้ๆเร็วใกล้ๆเร็ว
ใกล้ทำใกล้ ใกล้ทำใกล้
ใกล้ใกล้ตีก่อนเตะ
โอ้แข้งมาครับมากุหลาบขาว
เตะ เดินตีไปก่อนเดินตีไปก่อน
เอา
เดินตีไปก่อน
เสียบไม่เกี่ยวครับ
ตีน เตะ
เลาะไปเรื่อยครับมงคลทรัพย์
เตะ
เอา
เตะ
เสียงเชียร์
บรรยากาศเสียงเชียร์แต่ละฝ่ายอาจจะ
เอา ตอนนี้เจ้าถิ่นครับเสียงเชียร์แต่ว่าไม่เกี่ยวครับบนเวทีใครทำได้ก็
เตะ เตะ
มีโอกาสครับ
โอ้วันนี้ยอดพยัคฆ์บอกผู้สร้างวันนี้ก็มายอดพยัคฆ์
เตะ
ผมตี
ตีไปก่อนตีไปก่อนตีไปก่อน
ออกมาเลย เดินเลยเดินเลย
ทำได้ต้องทำทำได้ต้องทำ
เดิน เลือกเอามาดิเลือกเอา
เตะ
แลกแข้งครับ
เอา
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ตัวสามแข้งดังเพียบ
เตะเอาเตะเอา
มงคลทรัพย์น้ำเงินกุหลาบขาวแดง เอา
ทางด้านมงคลทรัพย์เดินขู่ไปเรื่อยครับไม่ทราบว่ากุหลาบขาวคิดยังไง
เดินขู่
เตะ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 ดิ
เดินไม่ต้องบังเดิน
ใกล้ๆดิ
ใกล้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 แล้วครับ
อย่า หลวมเดี่ยวด้วยแดงเอา
เตะ
ไปออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆ
เน้นๆครับ
ไม่ต้องมองเลี้ยงมาก
เข้ามาเพิ่มเตะก่อนเลย
พยายามทำ
เตะ
ไม่
เตะ
แต่โดนที แก้มนะ
ลึกกว่านี้นิดหน่อยก็เป็นเรื่องครับ
มึงจะอ้อมทำไมเนี่ยก่อนดิ
ก็ตัวถูกคู่ครับคู่นี้ครับ
อ้าว
มาเร็วมาเร็ว
เกมเริ่มสนุกแล้วยกที่สี่เนี่ย
ให้มันร้อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดินดูแต่พี่เลี้ยงหน่อยบ่ต้องให้มันร้อน
ยกสี่นะเกมในยกสี่นะ
หันมองทำไม
ในช่วงปลายยกที่สี่นะครับ
จะมองทำไม จะมอง
หาเลยเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
7,000 7,000 7,000
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เกี่ยวข้าวได้เป็น10 ไร่แล้วนะ
กุหลาบขาวพยายามขยับแล้วทีมงานสั่งเดิน
พอแล้ว พอนั่น พอแล้วนั่นพอแล้ว
ถูกคู่ครับหมดยกที่สี่ยกที่สี่หมดยกที่
บ่ต้องเขาบ่ต้องเขา
อ้าว
เก็บดีๆเก็บวุ้ดีๆเก็บแล้วโต้
เจ๊ปราณีเจ๊ปราณีวันนี้ก็มาเชียร์เจ้ากุหลาบขาวนะ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน
ถือว่าเป็นการ กระตุ้น ปลุกกระแสวงการมวยตำบลหนองหานละ ยกที่ห้าสุดท้ายแล้วนะ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
7,000 7,000
เก็บดีๆเก็บวุ้ดีๆเก็บ เลือกเอาอย่ารับแข้งอย่ารับแข้ง ไม่ต้องเดิน
ตามชัยรงค์ใจจงเร่งนะยกห้านะกระตุ้นแล้วยกห้านะ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเลยเก็บอาวุธดีๆ
พับนอกไปทีหนึ่งครับกุหลาบขาว
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ยังไม่ประติดประต่อครับ
เพราะว่า กระตุ้นนักมวยแล้วสั่งแล้ว เร่งออกอาวุธออกอาวุธ เดี๋ยวนี้ก็เป็นปัญหามวยยกห้าที่ชอบมาเต้นเนี่ยนะกติกาเดี๋ยวนี้ก็โหไม่รู้จะเอายังไงดีวงการมวยประเทศเรา
วนออกไปวนออกไปวนออกไป
รู้สึกว่ามันจะระบาดทั่วไปหมดนะครับ
ไป
ลำบากลำบากไปเลย
เก็บอาวุธดีๆ
สาเหตุก็พี่เลี้ยงนี่แหละ
<laughs> ตัวสำคัญ <laughs>
พอแล้วพอแล้วเก็บอาวุธดีๆวนออกวนออกวนออก
พออันนี้ก็พี่เลี้ยงสั่งโยกสั่งโยกอย่างนี้ก็ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นจะยังไงดีนะในวงการมวยระดับประเทศเรานี่แหละ
วนออกวนออกไปวนไปวนไปวนไปอย่าถอยครับผม เย้
เอาโดนถีบมองยังหลัก
ยืนดีๆ
คนจำเป้าแล้ว
เดิน
นี่ มวยไทยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
บังไว้บังไว้
เป็นไปได้หมดถ้าเสียงระฆังยังไม่ดังขึ้นเลย
จังสั้นตัวมวยโอ้ย
อะไรก็ไม่แน่
มวยงามตายหมุนออกหมุนออกข้างเอา
ยืนยืน
ทิบทิบ
อ้าว สุดท้ายไปสุดท้าย แข้งขวาก็ยัง มงคลทรัพย์
มันสาบ
ฝังมาแล้ว
ไป
พลิกข้างแล้วก็ตีตามด้วยเข่าซ้ายเนี่ย
มันจะเอาลูกไหนไปแผ่
ตอนนี้ตีเร่งกลองรัวแล้ว
เลือกออกเลือกออก
สุดท้ายที่สุดครับ
ไป
โอ้โห
บนเขาบนเขา
เอาแล้ว
บนเขาอย่าเขา ลูกจะสั่นไปก็ล้มลูกจะสั่นอย่าไปเห็น อย่าไปเขาอย่าไปเขาอย่าแนมหลายพี่เลี้ยง
เกมจบครับจบแล้วก็เป็นเพื่อนกันครับ กรรมการไปที่ใบคะแนนที่หนึ่งครับไปที่สองครับชัยวิวัฒน์วาริพัฒน์แล้วก็ไปใบที่สามครับ
เก่ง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 
แล้ว ชูไปทางด้านฝั่งน้ำเงินครับมงคลทรัพย์ศิษย์หม้อน้ำครับเฉือนเอาชนะเจ้า กุหลาบขาวศิษย์เจ๊ปราณีไปอย่างสนุกรับ 7,000